สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพังใบเฟิร์นครับผม วันนี้ ก็ควาญจ่อยนะครับ มีสมาชิกใหม่ครับผม มาเล่นด้วยกันนะครับ จะเป็น สมาชิกอะไรนั้นไปดูกันเลยครับ เพชรอะไรมีทองครับ น้องทองเพชรครับ นี่ครับ สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับเด้อ สวัสดีครับก่อนครับผมเฮ้ย เสียงด้วยบนสูงบน ไม่เชื่อนะครับเพราะเราเป็นควานใหม่ครับ ควานใหม่ครับ อยากเล่นกับน้องนะครับเห็นน้อง ตุยนุ้ยน่ารักดีครับ ครับผมเลยครับ ครับ โอ้ยไม่ยอมทำด้วย เอาแล้วเอาแล้วต่อสู้กันแล้ว ดูครับทุกคนครับ เอาแล้ว เอาแล้วสู้กันแล้ว เอาแล้วจะไปหาแม่แล้ว เอาแล้ว ดูทองเพชรจะทำยังไงครับ เอาแล้ว เอาแล้วโอ้ยไม่เคยขี่น้องนะนี่ครั้งแรกนะนี่ ครั้งแรกนะครับ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีหายตัวด้วยเฮ้ย ดูครับดูครับจะตกไหมครับ เออ โอ้ ยอมด้วย
อืม
เอา โอเคครับผม โอ้ เอาสวัสดีครับเร็ว ครับยังไงลูกครับยัง ครับครับก่อนครับก่อนลูก ครับก่อนเร็ว มือสูงลูกบน
อืม
สูงก่อนลูก โอ้ไม่ยอมเชื่อฟังครับผม ครับเร็ว ครับก่อน ครับเสียง เสียงยังไงครับ โอ้ครับสูง สูงสูง โอ้ไม่ยอมเชื่อฟังครับผม ต้องให้ น้องตาครับสงสัยต้องให้น้องตาสั่ง
เอาเสียงเอาเสียง มาสูงอ่ะเนี่ย เสียงเอาเสียง เสียงนั่ง
โอ้นี่มีเสียงแล้ว
จับหัว
นี่ ดูครับดูทักทายควานใหม่ครับโอ้ อะไรอย่างนี้นี่นี่ดูเธอเป็นใครครับผมนี่ชนเลย เอ้ยโอ้โหครับผม ชนเลยครับ ชนเลย นี่ นี่ครับครับก่อนลูกครับครับครับผม อะไรทักทายสมาชิกใหม่แรงแท้ ครับครับครับด้วยครับ
เต้นเต้น
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับอุ้ยนี่ นี่หนูน่ารักไหมนี่ นี่ นี่โอ้ยน่ารักครับผมน่ารักครับ หนูน่ารักครับผม เอาลูกเอา เอาลูก ไม่มีขนมให้หนูกินเลย จะชนแต่กันเลย เอาลูกเอา เอาลูกเอาเอา เอาเอาเอา เอา เอาลูก คุณแม่ด้านนู้นนะครับ ครับ ดูครับจะยอมทำตามควาญจ่อยไหมนะครับครับครับ โอ้นักเลงครับผม นี่ครับควานใหม่ครับผมต้องให้น้องต้าครับนี่ มา มาเฮ้ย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  ไปอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ นี่ เก๋าไหมครับเก๋าไหมเพชรมีทองทองมีเพชรครับ พายทองเพชร โอ้เล่นแรงครับเล่นแรงหาลูกเอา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  เอาลูกโอ้เอามาเล่นด้วยมาเล่นด้วย มาเล่นด้วยโอ้ ถึงได้แล้วเอา เอาลูกเอาเอาสงบสติอารมณ์น้องก่อนครับ เอา เอาลูกเอา เอา เอา เอาโอเคครับผมนี่ เอาน้องต้าน้องต้าบอกทองเพชรสวัสดีเลย
เสียงอ่ะเสียงเสียงก่อน
เสียง
บนสูงอ่ะสูง เสียงเสียง ไม่อยากทำแล้วครับ บนสูง เสียงมาเสียงเสียง
นี่ นี่
เออ
โอ้ได้แล้วครับสวัสดีครับ
ดังดังดัง
ครับผม ครับผมเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ นี่เริ่มรู้จักกันแล้วครับเราก็จะมาฝึกเป่าเม้าออแกนนะครับเป่า นี่ นี่นะครับทักษะแรกๆครับผมเราก็จะจับ งวงน้องก่อนนะครับเพื่อให้รู้ว่านี่ เป่า แล้วเราก็ โอเค จามลูกจาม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 นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นทักษะพื้นฐานนะครับในการฝึกลูกช้างนะครับเอาสูงลูก เอาลูก ตอนนี้เขายังไม่ได้เข้าโรงเรียนเต็มตัวนะครับ ยัง เฮ้ยคุณเป็นใครครับคุณเป็นใครครับคุณกล้ามาทักทายผมครับผม ต้องมีโชว์พลังกันครับ ต้องมีการโชว์พลังกันนะครับ เอาเพชร เอาลูกเอา เอา เออเออ เออ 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 นี่นะครับทักษะนะครับนี่ นี่มาเล่นด้วยเหมือนเดิมครับ นี่เจอพี่พรใหม่เข้าไปครับผม โอ้เล่นแรงครับ เดี๋ยวต้องมีการสงบสติอารมณ์กันสักพักเลย ก็ตามภาษาเด็กนะครับ นี่ไหนเต้นตึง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 ไหนเต้นก่อนเร็ว เต้นก่อนเร็วลูกเร็ว เต้นก่อนเร็วตึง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 เร็วตึง อันนี้ไม่เต้นแล้วครับไม่เต้นแล้วแสดงหมดพลังภายในแล้ว เอ้ยโอ้ เอ้ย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  เอ้ย ดูครับ นี่เอานั่งลงนั่งลงหนูจะนั่งบอกนั่งรีบนั่งนั่ง หอมแก้มบอกโอ้เล่นด้วยกันเนาะ เราเล่นด้วยกันเนาะเล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆลูกเล่นดีๆโอเคครับผมครับครับ ครับ กอดคอได้แล้วกอดคอได้แล้วตีเขาครับตีเขาโอ้ไม่ยอม ไม่ยอมครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับนี่ครับผม กอดคอจะตีเขาครับไม่ยอมให้ตีหรอกครับ ผมไม่ยอมให้คุณตีง่ายๆอ่ะโอเคโอเคจะเป่า เอาเป่าเป่าเป่า เอา หนูนะ เจอเด็กไม่เชื่อฟังครับเจอเด็กไม่เชื่อฟังคุณครูครับ เด็กจะทำร้ายคุณครูครับ เดี๋ยวสงสัยต้องพาเด็กๆไปสงบสติอารมณ์แล้วไปเอา เอาลูกไปไปหาแม่ไป ไปหาแม่จะพาไปหาแม่มา ไปหาแม่มา ว่าจะยอมไปหาแม่ไหม นี่ ครับเดี๋ยวครับครับก่อนแล้วครับ ครับ เด็กดื้อ สงสัยต้องเจอไม้เรียวครับ ไหนไม้เรียวอยู่ไหนนี่ ไม้เรียวอยู่ไหนนี่ฮะ ไม้เรียวอยู่ไหนนี่อ่ะนั่งนั่ง นั่ง นั่งนี่โชว์แล้ว อ้าวอยู่คนละฝั่งแล้ว นี่
เฮ้ยจับจับจับ
นี่แล้วมานี่แล้ว มานี่ นี่ครับผม นี่ เอาเอาเอาโอเคโอเคเอา
เล่นกับน้องทองเพชรเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาดูกันนะคะว่าน้องป๋อมแป๋มนะคะ จะเป่าเม้าออแกนได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าน้องไม่ได้เป่าเป็นเวลานานแล้วนะคะ น้องป๋อมแป๋มจะเป่าได้ไพเราะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปลุ้นให้กำลังใจน้องนะคะ ปรบมือให้กำลังใจน้องกันด้วยนะคะ
ว่าจะน่ารักแค่ไหนนะครับฝากกดไลค์และเป็นกำลังใจให้ด้วยครับคุณสูงบน สูง บนโอเคเป่า เป่าสวย เป่า เป่า นานๆเป่า เป่า เป่าบนบนสูงบน บนเป่า เป่า เป่า เป่าบนสูง เป่า เป่า โอเคเอา นี่ก็ถือว่า น้องยังไม่ลืมนะครับน้องยังไม่ลืมเดี๋ยวให้ ขนมน้องนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเอาแตงโมหวานนะครับแตงโมหวานให้รางวัลน้องนะครับ ขอบคุณค่ะยังสวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวย โอเค ก็ ช่วงกลางวันนะครับ พ่อไว้กับควันจอย ช่วงเช้าๆก็ไปตัดอ้อย ตอนเย็นๆก็บ่ายๆเนาะไปหา ต้นกล้วยกันมะพร้าวก็เลยช่วงนี้ว่างๆเลยมาทบทวนวิชาน้องหน่อย ก็อาจจะ ไม่ได้ถ่ายน้องนานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับอารมณ์ค้างครับผม อารมณ์ค้างครับเพชรมีทองทองมีเพชรครับ พายทองเพชรครับผม นี่มีค้างครับมีค้างครับ โอ้ยผมกำลังสนุกเลยควรจอย ได้สมาชิกใหม่มาเล่นด้วยโอ้โหเล่นสักควรจอยงอมเลยนี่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  นี่ครับผมนี่มาดิมาดิ มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจควาญจ่อยด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ